สวัสดีครับดีกับ PK.Audio วันนี้เจอกันอีกแล้วครับอ่าตามสไตล์ผมนะครับก็ คู่นี้นะครับใช้งานปกตินะ กลางแหลมออกครบนะคู่นี้ คู่ละพันห้านะครับ ส่วนคู่นี้นะครับ อ่ามีหนึ่งตู้นะฮะ แหลมออกกลางไม่ออกส่วนตู้ล่างไม่ออกหมดเลยนะครับ อาจจะต้องเอาไปเช็คไป ดูวงจรข้างใน นะครับข้างในมันเป็นวงจร แล้วก็มีกลางนะฮะอาจจะต้องได้เปลี่ยนดอกกลางดอกกลางก็ดอกไม่กี่บาทนะครับถ้าซื้อมาเปลี่ยนนี่ก็ดอกก็ประมาณเจ็ดร้อยหกร้อยดอกสิบนิ้วไม่แพงนะ อ่าแหลมก็ไม่แพง อันนี้ นะครับ อันนี้เราขายคู่ละแปดร้อยนะครับตัวนี้นะ ขายคู่ละแปดร้อยนะก็คือแหลมตู้บนนี่ออกนะครับกลางไม่ออกนะพูดง่ายกลางไม่ออกเลย สองตู้เนี่ยกลางไม่ออกทั้งตู้เลยนะครับ มีแหลมออกคู่หนึ่ง อันนี้คือใช้งานปกตินะคู่นี้นะครับคู่ละพันห้านะครับ อ่า อันนี้ อย่างที่บอกนะ ส่วนคู่ที่ใช้งานปกติเนี่ย ด้านหลังมันจะ อ่าคู่ใช้งานเอ่อคู่คู่นี้ใช้งานปกติ อ่าด้านหลังตัวเนี้ยมันจะหายไปตัวนึงนะสั่งซื้อจาก Lazada มันใส่ได้หมุนๆเข้านะครับ พอดีผมจะถอดตรงนี้ใส่แล้วมันมันถอดไม่ออกนะครับมันแข็ง มันมีล็อกมันอยู่ รู้ว่าจะถอดออกไหมนะ ถ้าออกได้เดี๋ยวใส่ให้นะฮะเพราะไอ้ตัวนี้ มันแข็งนะครับมันไม่ออกเนี่ยมันหมุนตามนะฮะ สั่งสั่งคู่เงี้ยมาใส่นะฮะเราเอาตัวนี้มาใส่แป๊บเดียว ไม่ได้นะฮะ ไม่ได้หมุนตาม อ่าคู่นี้ใช้งานปกตินะ ลืมไปคู่ละพันห้า อันนี้ก็คือมีแหลมออกคู่เดียวนอกนั้นขาดหมดเลย กะว่าขาดนะหรือว่าเป็นที่วงจรเปล่าไม่รู้เพราะว่าเรา ตามสไตล์ผมขี้เกียจรื้อนะฮะขี้เกียจเอามาซ่อมละ คือเทสยังไงปล่อยอย่างนั้นเลยง่ายกว่า ขี้เกียจรื้อนะครับเนี่ย ต้องมา รื้อนั่นรื้อนี่ขี้เกียจละเลยไม่เอาดีกว่า ถอดเป่าฝุ่นจบอันนี้แกะตะแคงเป่าฝุ่นให้หมดละนะครับ ก็คือ อันนี้นะครับอันนี้ใช้งานปกตินะอันนี้ใช้งานปกติ อ่า อันนี้ แหลมออก กลางไม่ออกแหลมไม่ออก กลางไม่ออกนะฮะ อันนี้ปกติคู่นี้ ลืมไปนะฮะ <laughs> คู่นี้ปกตินะ พันห้าร้อยบาท คู่นี้ไม่ปกติแปดร้อยบาทนะครับผม โอเคนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลง จะลงให้นะครับผม ท่านไหนสนใจนะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับผม เอาไปเปลี่ยนดอกไม่แพงหน้าดอกละประมาณห้าหกร้อยนะซื้อใส่ดอกสิบนิ้วไม่แพงนะครับเดี๋ยวนี้สั่งลาซาด้ามาใส่เลย ของเราไม่อยากขี้เกียจเอามาลื้อนะครับปล่อยตามนั้นไปเลยผมนะ อ่าอันเนี้ย ตกใบละสี่ร้อยครับ อันนี้ใช้งานปกติคู่ละพันห้า ตกใบละเจ็ดร้อยห้าสิบ ท่านไหนสนใจนะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ ครับผม โอเคนะครับวันนี้ทีมงาน PK.Audio ขออำลา เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ